มาแล้วมาแล้วนะครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับเราจะมาดูว่า ใครมาทำอะไรที่นี่นะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปวันนั้นนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเขามีอาการครบสามสิบสองไหม ร่างกายเขามีอะไรบุบสลายหรือไม่นะครับ บอ อืม อืม เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
จะทำโรงเรือนเบี้ยมะเขือ
เบี้ยมะเขือบ่ครับ ป้าเฮ็ดดีปานนี้บ่ครับ แม่นไสแม่นไผสั่งให้เฮ็ดนี่ครับ
โอ้ยแม่บ้าน
แม่บ้านบ่ครับ โอ้บ่แม่นเฮ็ดเล่นๆนะครับนี่
บ้านไม่สั่งแล้วต้องทำให้เสร็จ
ทำจริงๆนะครับทำจริงๆนะครับนี่
คำสั่งออกมาแล้วไม่
อืม
เสร็จไม่ได้
ก็จะใช้ใช้นี่ครับเป็นหลังคาเนาะ
วักยะ
คือบ่เห็นหลังคาปกเลยครับ
ยัง
สิสิปกอยู่บ่ครับหรือไง
นั่นแหละบกบก เยี่ยมเขือมุด
แม่นบ่ ฝนตกเนาะ ใช้สแลนก่อนนะครับคือบ่เห็นฟ้าเพดานเลยครับ
ยันนั้นยันปวกปวกหลายครับเลย
โอ้เพิ่นสร้างเพิ่นออกแบบเองเลยบ่ครับหรือไง โอ้ เป็นไงหลังจากผมลงคลิปไปเมื่อนั้นมีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นอยู่บ่ครับ
โอ้ยผมมีอย่างครับ
บ่มีอย่างเลยเป็นสบายเลยเป็นบ่ ควบคุมสถานการณ์อยู่เป็นบ่ครับ หืม เว้าอีหลีหรือเว้าเล่น แม่นบ่ เป็นเรื่องปกติเลยแม่นบ่ โอ้ นี่นะครับนี่ก็คือนี่ นี่ นี่คือตะแกรงนะครับที่จะลุงปานจะใช้เพาะชำนะครับ เพาะชำ อ่า เบี้ยมะเขือเทศ แต่ต้องทำโรงเรือนก่อนนะครับถูกคำสั่งด่วนนะครับ ถ้า วันไหนไม่มีงาน หรือทำงานได้ช่วงเช้าก็จะ ให้มาทำโรงเรือน นะครับเพราะว่าเม็ดมะเขือจะมาแล้ว ฟ้าวเลยแม่นบ่ครับ โอ้ โอ้ไอไอเอามานี่รู้สึกเก็บเอิกเก็บอย่างอยู่ครับ
ธรรมดา
เพราะย่านว่าย่านผลกระทบจากมือนั้นละ ไอมากก็จะเก็บเอิกเก็บอย่างอะนะ
หายากใจเงิน
เมื่อกับเหตุการณ์ปกติเลยเป็นบ่ เห็นสาวสาวต้นนึงเพิ่นกัด ยิ้มเป้ยแหละเนาะ โอ้สั่งรายการตัวนี่สั่งปานก๋วยเตี๋ยวตัวนี้เนาะแมันบ่
ได้สร้าง
อืม นี่ก็คือลุงปานนะครับนะมาเยี่ยมมาเยียนเพิ่น มื้อนี้ก็บ่มีหยังมื้อนี้ซื้อไส้หมูมา ปอบขวัญมาปอบขวัญ ก็เลยมาเยี่ยมเบิ่งนะว่า เป็นได้นะหลังจากลงคลิปมื้อนั้นล่ะ ยังสบายดีอยู่บ่นะ โอ้โอ้โอ้ ว้าโถ นะครับมาดูวิธี ผ่าไม้ไผ่นะครับ อืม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  อืม โอ้โหสุดยอดนะครับนี่คือวิธีผ่าไม้ไผ่นะครับพี่น้อง อยู่กับลุงป่านี่ได้ความรู้หลายครับส่วนมากนี่ครับ เอามาเห็นยังครับนี่ครับ
มันแนะให้เพิ่นแน่จักหน่อยครับ
ให้มันแน่นบ่ มันต้องได้แนบ
เวลาสูดธาตุสูดหยัง
โอ้สูตรนี่สูตรนี่แปลว่าหยังครับสูตร
สูดเนี่ยเคลื่อนย้ายธาตุ
อ๋อเวลาเคลื่อนเนาะเอาขับเคลื่อนแปลว่าสูตรเออสูตรแปลว่าเคลื่อนนะครับนะ นี่ ต้อง เพิ่นได้มาตรวจงานอยู่ครับเห็นไปแล้วนี่ครับ
มาครับ
ต้องต้องต้องผ่านเซมันบ่ ครับเพิ่นเว้า ถ้าเพิ่นเว้ามาตรวจมาเบิ่งแล้วเพิ่นเว้า แบบนี้ต้องในนี้ในนี้นี่เด้ใส่เห็นอะไร
เฮ้ยได้เห็นตามเพิ่นเลยแหละ
ได้แก้เลยเป็นบ่งานนี่
แก้เลยแหละ
โอ้ยเนาะหนักแล้วสิครับ
แก้ทันทีเลย
นี่ครับ วิธี มัดให้มันแน่นนะครับแนบให้มัน
ปลูกมะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือนี่ คือเป็นมะเขือเทศมันเป็นอะไร
โอ้ มันไปหลายนะกว้างประเทศผู้ใด
อืม อืมเป็นพันธุ์มันเนาะ
ครับเป็นพันธุ์ของมัน
อ๋อ นี่ครับ ให้ผมขึ้นไปล่องมึงอยู่บ่ครับนี่
โอ้ยขึ้นไปก็ได้เห็นไม้ทันทีเลยครับ
อ๋อโอ้บันไดไผครับนี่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 
ครับโอ้ยหกอย่างเดียวแหละครับยืมเพิ่นมาใช้
โอ้ ยืมตอนไหนนี่คือบริยินนะ
เอ้ยยืมตอนนั้นแหละตอนนอนนั่นแหละตอนขึ้นมือแหละ
โอ
ได้เห็นแต่เช้าเออ้เออดีเลยว่ะ
อืม ยืมตอนนอนมาว่าไหนเนาะบัดนี้
เอานอนเว้นเลยเนาะ <laughs> จะลืมมันเมื่อบ่
อืม
<laughs>
นี่ครับ ก็หาเก็บไม้นะครับไม้ไม้นี่น่าจะเป็นไม้ปลูกมะเขือเก่านะครับนี่
ครับ ไม่ปลูกเขือเก่า
สบายแล้วบนไม้กับไม้ ปกติแค่ไม้นี่ก็ต้องลงทุนเป็น
โอ้หลายครับ
เป็นพันบ่ได้นี่ซื้อมานี่
ครับ
อ่าถ้าถ้าบ่มีนี่แต่นี่ เพียบนะครับ
หลักละสองบาท
นี่ครับ กอไผ่ลุงศรีจะทำจะจะตัดออกอยู่นะครับ
สี่พันลักในผมเฮ็ดไว้เปิด
อืม จะตัดแต่ไม่ได้ตัดนะครับก็เลย
มีงาน
เอามาใช้งานเลยเนาะเอาไว้ใช้
ครับไว้ใช้เลย
บ่ต้องตัด ให้มัน นี่ หน่อไม้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
เทียบไม้เทียบ
เพียบนะครับแล้วก็จะกลายเป็นไม้ไผ่นะครับ
ไปกินด้วยมาเอาหน่อไม้ไปกินด้วย
อืม
มันเยอะ
นี่กำลังเป็นลำเป็นลำขึ้นแล้วนี่
เดี๋ยว
มันก็เลยไม่หมดสักทีนะครับ
เดี๋ยวตัดลงให้หมดเลยวันนี้
อืม
นี่
ลำมันลำน้อยเนาะเราเลยมันบอก
เราเป็นลัก
เราเป็นลักเป็นลักไว้เว้ยบอก
สองกอนี่พอดีครับ
อัน อ๋อที่เสียดนี่เพิ่นบอกงานไว้ล่วงหน้าแล้วบอกครับ
ครับ
โอ้
เตรียมตัวไว้แล้ว
ตัวครับมีการ มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าให้สั่งงานไว้ล่วงหน้าอีก เอาเป็นกำลังใจให้นะครับนะรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับ ให้เงื้อมให้พ้นเงื้อมมือมารนะครับ
วางเมื่อใดเฮ็ด วางกับงานเฮ็ด
อืม
ผมมีเวลาทำกลางคืน
อืม
พอมันสะดวกแล้วไฟฟ้าเราก็มีทำกลางคืนก็ได้
อืม
นี่
เก็บของเก่านะครับที่เป็น เป็นเสาที่ใช้พยุงต้นมะเขือเทศนะครับ ไม่ให้มันติดดินเนาะ เอามาทำมาปูนะครับ ปกติคนอื่นนี่สิเป็นอะไรได้ครับ เป็นฟืนแล้วนะครับ
เออที่เผาแล้วได้นี่กะ
พอดีคำสั่งมาปุ๊บเป็นบ่
คือว่าที่โบเห็ด
อืม
ลองเบิ่งห่างมาหลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
เข้าเป้าแล้วครับเขามีขี้ดินนะครับเฮ็ดก้อนหมู่
จง ที่วางป้าไว้เลยบาท
นี่ก็มาอัปเดตนะครับ ดูอาการลุงปานนะครับหลังจากลงคลิปไปว่าเกิดอันตรายเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ มีการทำร้ายร่างกายเสียแข้งเสียขาหักบ่หรือใด ยัง ครบนะครับสามสิบสองนะครับก็ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บึ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดถึกใจ กดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ